สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึง อยู่พื้นที่การจัดแสดงแล้วนะฮะ แต่ว่ายังหาไม่เจอฮะนี่ไง EH 100ตรงนี้ กำลังหา กำลังหาพื้นที่จัดแสดง ไม่รู้อยู่ตรงไหน นี่ปะนี่ไง ลงทะเบียนข้างหน้าเนี่ย นี่ไง งานแสดงสินค้าและเทคโนโลยีด้านอุตสาหกรรมก่อสร้างเมืองแร่ นี่ฮะ โอเค มองเห็น เสร็จเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ นักเรียน ได้อะไร ได้กระเป๋า ไป เข้าทางไหนเนี่ย <laughs> เนี่ยวะนี่
ขอบคุณมากค่ะ หนาวพัดลมมัน
โอ้ <laughs> ไม่เราคิดว่าข้างนอกมันจะร้อน เรื่องไม่ถูกกันเลยทีเดียว
ไป
ไป เดินดูรอบ ตอนนี้นะเราก็เข้ามาในงานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า กำลังเดินหาดูว่าจะดูอะไรดี ฮุนได เจ้าฮุนไดตัวน้อย ตอนนี้กำลังเริ่มเดินแล้วนะฮะ เสียดายถ้าเราเป็นตัวเอทโมที่ว่าต้องการอ่ะจะดีมากเลยไม่จะตัดเสียงอ่ะ บรรยากาศข้างในก็ ประมาณนี้เลยฮะ นะ มีโมเดล เครื่องจักร นี่เหมือนแผ่นปูนนะ เหมือนแผ่นปูนอันนี้เป็นบูธอะไรเนี่ย
ตรง30ไมครอน housing เป็นตัวบ้าน
โอ้ลงกดตัด
เคลื่อนที่มาแล้วกดโหลด force control ครับแล้วก็
哎呀，他说
ลบไป ตัวบูชอะไรต่างๆในแทนดูได้แล้วครับแต่ว่า
ทางนี้ นะ
ราคา
เยอะมีแต่จีนนั่นแหละ
force sensor
มาดูเครื่องจักรนะ
พอ200,000แล้วถ้าเทียบกับคนก็ใกล้เคียงอยู่นะครับแต่ว่า อย่าลืมว่ามันต้องติด robot
SMG
นะครับ robot ก็ประมาณ300,000ก็ 500,000 500,000 กว่าก็
อาจารย์เดินเนาะ เดินให้หน่อย
อันนี้ PLC ก็20,000 เอาละก็คงประมาณนี้นะโครงแกะเนาะสองกับ
ตอนนี้นะเราก็มาอยู่ภายในงานแล้วนะกับคุณณัฐรินทร์
เนี่ยครับมีสองกับ
บรรยากาศก็ เริ่มเยอะมีคนเยอะอยู่นะฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย
นะเยอะมาก
2 โมงนะฮะ กว่าจะเข้ามาถึงนะฮะ นี่เป็นแบรนด์ XCMG นะคุณณัฐรินทร์
นี่ที่ robot เดี๋ยวนี้ก็มา
เป็นไงบรรยากาศวันนี้
ทำกันเยอะครับมอเตอร์ธรรมดาก็ทำเป็น
ตื่นตาตื่นใจไหม
robot ได้นะครับ แกนนอนแล้วก็ทำเป็น robot ได้นั่นมอเตอร์ของ Oracle ครับ
<laughs> รถเยอะมาก แล้วก็บรรยากาศเย็นสบายนะภายในงาน
ตอนนี้ทำความร่วมมือกันนะครับ ถ้าคนไปอบรมที
อันนี้ก็เป็นรถกระเช้านะนี่
ทีมงานที่ไปอบรมมาครับ
แมคโครเล็กนะแล้วก็
นะครับก็ต้องมาสร้างเอาเองว่าทำเป็น robot แต่ก่อนบอกว่าเป็นของเด็กเล่นนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับพอมันโปรแกรมใช้ง่ายมากครับคนเขียนโปรแกรมไม่เป็นยังใช้ได้เลยครับ
เครื่องจักรใหญ่ๆทางด้านโน้นนะ อันนี้รถกระเช้าไปดูดิ โอ้ นี่ฮะ
แล้วมาหยิบงานลิขสิทธิ์ครับ
เดี๋ยวเราไปเดินดูทางนู้นดีกว่า
พวกกลุ่มงานลิขสิทธิ์กลุ่มงานต่างๆนะครับนั้นตัวใหญ่ของเขาก็หยิบงานไปก็ได้ครับ
ไปคุณนัทเรียน เราไปเดินดูทางนู้นดีกว่า
นะครับเป็นเยอะแยะ
นะ
ครับผม
เดินดูข้างในไหม
อันนี้ตัวของมิตซูบิชิครับที่สอนอยู่ที่นั่นตัว
สวย
ABB นี่นะครับตัวนี้จะทำ